สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Phasing ในโปรแกรม D5 กันว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับ ตัว Phasing นั้นก็จะทำหน้าที่ในการ animate ตัว Object ของเรานะครับ ผมยกตัวอย่างนี้เป็นซีนง่ายๆนะครับ ผมจะลอง play ให้ดู ผมอาจจะทำเป็นเหมือนการประกอบ โครงสร้างเข้ามานะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราจะทำทำนองนี้เป็น animation เราทำได้ไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ เริ่มต้น ในเรื่องแรกเราต้องเตรียมโมเดลก่อนนะครับ การเตรียมโมเดลเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือ D5 นั้น Phasing มันจะทำงานกับข้อมูลที่เป็นกรุ๊ปเท่านั้นนะครับเพราะสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ถ้าสังเกตในแท็กที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับผมแยกเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตที่ outliner เนี่ยผมแยกกลุ่มเอาไว้ นะครับเป็นก้อนๆในแต่ละอันก็มีชุดของ Data มันอยู่ข้างใน ซ้อนกันอยู่นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการเวลาเราส่งไปที่ D5 เนี่ยมันจะเห็นโครงสร้างแบบนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะแยกแยะในการทำ animation ได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างแต่ละอันต้องเป็นกรุ๊ปนะครับสังเกตดูอันนี้ผมเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปอยู่เข้าไปข้างในนี่แต่ละชิ้นเป็นกรุ๊ปนะครับเป็นกรุ๊ป นะฮะ โอเค นี่คือโมเดลที่เราเตรียมไว้ อันถัดไปก็คือ เราไม่สามารถจะใช้เทคนิคของการ import SketchUp file ไปตรงๆใน D5 เหมือนแต่ก่อน ได้นะครับในกรณีที่เราต้องการ animate phasing แบบนี้เราจำเป็นต้องทำผ่าน ตัว livesync ของ D5 นะครับซึ่งอันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับถ้า วิธีการติดตั้งเราจะไปดูในคลิปก่อนหน้าที่ผมพูดเรื่อง livesync นะครับหรืออาจจะดูถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งก็อาจจะไป download ตัว livesync ตัวนี้มาติดตั้งให้กับโปรแกรม 3D ที่พวกเราใช้กันอยู่นะครับ แต่ถึงแม้เราจะใช้ livesync เข้ามาเราก็ไม่ได้ใช้ sync real time นะครับสิ่งที่เราทำคือเราจะ export มันออก นะครับเราจะ export ตัวนี้นะครับทีนี้เวลาเรา export ออกไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเราคลิกที่ export นะครับจะสังเกตดู มันจะบอกว่า export เฉพาะที่ select object ก็ได้นะครับถ้าผมติ๊กออกหมายความว่าผม export ทั้งโมเดลนะครับเสร็จเรียบร้อยที่สำคัญคือตรงนี้ครับ เราสามารถจะ keep group structure เอาไว้ได้แล้วก็อันนี้มันมี1 layer 2 layer หมายความอะไรหมายความว่าในกรณีที่เรา ถ้าเป็น1 layer มันจะไปก้อนเดียวอยู่ดีถ้าเป็น2 layer นะครับเราสามารถที่จะแยกตาม hierarchy set ที่เราทำไว้ ใน grouping ของในกรณีตัวอย่างนี้ผมใช้ SketchUp ใช่ไหมครับ ก็จะเซตอันนี้ได้นะครับบางทีมันมี3 layer ในกรณีที่เรามี sub layer หรือ sub tag ตัวนี้ซ้อนๆกันอยู่ก็ได้นะครับในกรณีผมจะใช้2 layer เพื่อจะให้มันดึง Data เป็น2ชั้นแบบนี้เข้าไป เสร็จแล้วเราก็เลือก Export นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเรา export ออกไปเนี่ยเขาจะ export เป็น D5 นะครับ export เป็น D5 asset D5A นะครับ ก็ export ออกไป นี่ผม export ไปแล้วล่ะนะครับ ผมก็จะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราได้ D5 ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะไปที่ D5 นะครับ ใน D5 อันนี้จริงๆ แล้วเราก็แค่เลือก import นะครับ แล้วเราก็เลือกตัว D5 asset ที่เราทำไว้จากในกรณีตัวอย่างนี้คือ SketchUp เมื่อกี้นี้นะครับ ก็เลือกตัวนี้ไปนะครับ พอเลือกเข้ามาเสร็จมันจะเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ แต่นี้จริงๆ ผมเลือกเข้ามาแล้ว แล้วผมก็มีการ assign material ให้มันมีความแตกต่างกัน ผมก็ทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ผมข้ามขั้นของการ assign material ไปแล้วกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำถัดไปนะครับ เราก็จะทำการควบคุมการเคลื่อนที่นะครับ ในที่เราไปที่ Object นะครับ ใน Object เนี่ยจะสังเกตดูเราได้ Object ของ Phasing นี่เพลินผมตั้งชื่อไฟล์ว่า Phasing นะครับ ใน Phasing จะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายสามเหลี่ยม อันนี้หมายความว่ามันมี sub object อยู่ข้างใน ปกติเราจะไม่เห็นนะครับ ถ้าเรา import ไม่ใช่จะเป็นก้อนเดียว เป็น single object นี่พอผมคลี่ออกมาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะเป็น list ของ object ที่ผมแยกกรุ๊ปเอาไว้นะครับ แล้วผมคลี่มาดูข้างในก็จะมี object ย่อยๆนะครับ แต่ด้วยความที่ผมตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเราอ่านเนี่ยมันจะอ่านไม่ค่อยยากนะครับ แต่บางทีหลายคนที่เวลาทำกรุ๊ปใน SketchUp หรือในซอฟต์แวร์ใด ๆ ก็แล้วแต่ แล้วไม่ค่อยไปตั้งชื่อครับ ปล่อยให้มันเป็นคำว่ากรุ๊ปเวลาเราเข้ามาบริหารจัดการใน D5 เนี่ยเราก็จะดูยากมากนะ เพราะทุกอย่างมันชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เซตชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันเป็นชื่อที่เราอ่านแล้วเข้าใจนะครับ เอาละทีนี้เข้ามาในนี้นะครับ ผมจะขยับตัวนี้ไปนิดหน่อย เพื่อจะให้เห็น list มันโตขึ้นนิดหนึ่ง ขั้นตอนถัดไปผมจะทำการ animate โดยขั้นตอนก็คือเราจะสวิตช์จากหมวดการทำงานทั่วไปไปอยู่ที่วิดีโอนะครับ เราคลิกที่วิดีโอ พอเราคลิกที่วิดีโอเนี่ย มันจะขึ้นช็อตขึ้นมา 1 อันก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะ delete ช็อตนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะผมมีช็อตค้างอยู่นะครับ ผมจะลองลบทิ้งไปเลยนะครับ ผมจะเริ่มใหม่ ตอนแรกมันเป็น scene อันนี้อยู่นะครับ สิ่งที่เราทำอันแรกคือผม add clip นะครับ add clip ตั้งชื่ออะไรไปก็ได้ เสร็จแล้วผมจะ add current view ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ผม add current view เพื่อจะให้มี view หลักที่ผมจะทำการ export ออกนะครับ ผมจะไม่ตั้งชื่ออะไรปล่อยเป็นช็อตตามนี้ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ผมทำก็คือในด้านขวาของ dialog เนี่ยนะเราจะเห็น template นะครับ ถ้าเราคลิกที่ template เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมี animation template เต็มหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น drop เข้ามา ยกตัวอย่างเช่น ผมจะให้เริ่มต้นจากการที่ผมจะเอาคานมาก่อนแล้วกัน คานตรงนี้นะครับ วิธีก็คือผมเลือก drop ผมอาจจะเลือกอย่างอื่นfly in แล้วกัน ผมจะเลือก fly in แต่ใน fly in เขาบอกว่าเราจะเลือกอะไรมาล่ะ ในที่นี้เนื่องจากว่าผมมี list ของอันนี้อยู่ สิ่งที่ผมต้องการคือ ผมต้องการตัว beam set อันนี้เป็น beam นะครับตัวนี้เป็น joist นะผมเลือก beam ก่อน ผมเลือก beam set มันจะขึ้นมา list ตรงนี้ก่อน ผมมี beam สองข้างนะครับ แล้วเราก็กด done จริงๆ เราเลือกทีละอันก็ได้ แต่พอเราเซตเป็นกรุ๊ปเสร็จแล้วมันจะง่ายมากนะครับ เราก็แค่เลือกเป็นกรุ๊ปแล้วผมก็เลือก done สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้ timeline นะครับ ในที่นี้ก็มี fly in เข้ามา 1 อันนะครับ ใน fly in ตอนนี้ 3 วินาที ถ้าผมจะลอง play ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น play เห็นไหมครับ ตอนนี้มันวิ่งเข้ามา ส่วนชอบไม่ชอบอีกเรื่องนะครับ เราอาจจะไป adjust เอานะครับ ผมลอง play ดูใหม่นะครับ นี่มี fly in นะครับ โอเค ผมอาจจะลองดูมีอย่างอื่นที่ผมใช้มา ก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ เราอาจจะลองเลือกดู โอเค นะครับ ผมใช้อันนี้แหละนะครับ fly in นะ ผมได้ 1 อัน ทีนี้ขั้นตอนถัดไปคือ ถัดไปผมจะเอาตรงมาวางนะครับ เหมือนเดิม ตรงอันนี้ผมอาจจะใช้วิธีวิ่งเข้ามาเหมือนกันนะผมใช้ fly in เหมือนกันแล้วกันนะครับ อะไรดี fly in นี่แหละนะครับ ผมเลือก fly in นะฮะ เสร็จเรียบร้อยคลิกไปเหมือนเดิมให้เรา select object ใช่ไหมครับสิ่งที่ผมต้องการคือ ผมก็บอกต้องการ joint set ตัวนี้ก่อน ผมคลิกที่นี่เลย ผมได้ทั้งก้อนตรงทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็คลิก done จะเห็นว่านี้มันต่อกันเห็นไหมครับ มันมีตัวนี้มาผมเริ่มตัวนี้ใส่เข้ามาถัดมา แล้วผมก็เริ่ม ถ้าผม play ต่อ ครับแต่ตอนนี้เราอาจจะบอกทำไมมันหยุดที่นี่เพราะช็อตตัวนี้มันมีแค่ 3 วิอยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็จะใช้วิธีง่ายๆ คือผมขยับเจ้าช็อตนี้ให้มัน ยาวมานะครับงั้นตอนนี้เวลาผม play ก็จะเกิดอาการอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็มีตัวนี้วิ่งเข้ามา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ละ ถัดมาผมจะเอาพื้น drop ลงมานะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ผมก็ไปที่ template นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ drop ตัวนี้แล้วกัน drop ลงมานะครับ ผมก็คลิกที่นี่ เหมือนเดิมผมเลือกอะไรล่ะ ผมก็มาที่ฝั่ง object ผมเลือกเป็น floor set ก็คือพื้นทั้งหมดนะครับ ผมก็กด done ตอนนี้ก็จะวางอย่างนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เป็น timeline นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมจับให้มัน overlap กันอย่างนี้ก็ได้นะครับ overlap กันนะครับ overlap กันอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ปรับเวลาก็ได้นะครับ เช่นสมมุติว่าตอนนี้ผมมีคาน 2 ตัวเอง ผมไม่อยากได้ 3 วินาทีมันยาว ผมคลิกที่นี่แล้วผมบอกว่าเหลือ 2 วินาทีนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งตัว fly in ตรงนี้ ของอันนี้เป็น joist ตัวนี้ผมอาจจะมีหลายตัวผมใช้ 3 วิก็ได้ แล้วถัดมาผมก็มีตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับแต่งค่ามันไปนิดหน่อยนะฮะเอาไว้บนตรงนี้แล้วกัน overlap นิดๆนะครับ ผมปรับให้ช็อตเนี่ยมัน cover นะครับ cover ไอ้ scene ตรงนี้ไปนะฮะพอเสร็จแล้วแล้วผมจะลอง play ดูนิดหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สังเกตดูนะฮะเวลาผม play ตัวคานเข้ามา ตัวตรงเข้ามา แล้วก็พื้นก็ drop ลงมาเห็นไหมครับ แค่นี้เอง ตอนนี้เราได้ animation ง่ายๆแล้วนะครับของ phasing นะครับ ถัดมาพอทำเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ export มันออก ซึ่งเราอาจจะปรับค่าของวิดีโอตรงนี้นะครับ resolution เท่าไหร่อาจจะเป็นกี่ K ก็แล้วแต่นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็กด render สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือจะ render อันนี้ออกไปเป็น animation file ในกรณีตัวอย่างนี้คือประมาณ 7 วินาทีครึ่งตัวอย่างนะครับ แค่นี้เองก็จะได้วิดีโอแบบเดียวกับที่ผมให้พวกเราดูในตอนต้นของคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือการทำ phasing ใน D5 ไม่ยากนะครับ แต่พวกเราจะต้องอันแรกเลยก็คือแยก Object เป็นกลุ่มนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีนะครับ นอกจากแยก Object เป็นกลุ่มแล้วก็ทำ Sub Group เพื่อให้มันเป็นกลุ่มๆของ Object แต่ละตัวใน 3D application ที่เราทำอันนี้เรื่องแรก เรื่องที่ 2 เราจะใช้ขีดความสามารถของการ export จาก plugin ของ LiveSync นะครับ ไม่ใช่เป็นการ import ไฟล์โดยตรงแบบที่เราเคยทำนะครับ แค่นี้พวกเราก็สามารถจะควบคุม animation ของ sub object ใน D5 ได้แล้วนะครับ ก็ลองไปปรับดูนะครับ จริงๆ แล้วจริง ๆ ใน animation เนี่ยจะว่าไปแล้วในแต่ละรายการเนี่ยพวกเราสามารถจะปรับค่าต่างๆ ได้จะไปลองดูนะครับ เช่น เราไม่พอใจสมมติว่าเรา fly in ตรงเนี้ยเราไม่ชอบเราไม่อยากได้ fly in เราสามารถจะเปลี่ยนตรง fly in เนี่ยนะผมอาจจะคลิกตัวอื่น แล้วผมจะลองเลือกดูนะครับ เช่น สมมติผมลองเลือกเช่น implode แล้วกัน ไม่รู้เป็นยังไง ลองดูนะครับ แล้วผมจะลอง play ดู play นี่ อันนี้ก็เป็นประกอบเข้ามาเห็นไหมครับ นี้ก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะมาแก้ไขแต่ละก้อนทั้งเวลาทั้งรูปแบบนะครับ มี animation มี ease in out ใช่ไหมครับ พวกเราคงรู้จักดี ease in out ก็คือหมายความว่าเริ่มต้นมัน speed มันจะช้าหน่อย แล้วก็เร่งความเร็วขึ้น แล้วพอใกล้ๆจะหมดมันก็ลดความเร็วลง เพื่อจะให้ animation ที่ค่อนข้าง soft นะครับหลักการก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็พอเห็นไอเดีย distance ตรงนี้เป็นตัวควบคุมว่า object ตัวนี้มันอยู่ห่างออกไปจากโมเดลเท่าไหร่นะครับ บางทีมันใกล้เกินไป บางทีมันไกลเกินไป เราก็แก้ distance ตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการใช้ phasing อย่างง่ายๆใน D5 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ